สวัสดีค่ะ หน้า 67 นะคะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีค่ะ เรามาดูรูปแรกนะคะ รูปแรกเราจะสังเกตเห็นว่าท้องฟ้าของเขาจะเป็นตอนกลางวันนะคะ ดังนั้นเราจะบอกนาฬิกาเป็นกลางวันนะคะ ค่ะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 8 กับเลข 9 นะคะ ยังไม่ถึงเลข 9 เนาะ เราจะอ่านว่า 8 นาฬิกานะคะ8 นาฬิกานะคะ แล้วเข็มยาวค่ะ เข็มยาวตรงนี้คือ 5 นาที 10 นาที แต่ตรงนี้มาช่องเล็กกี่ช่องคะ 1 2 3 3 ช่องเล็กนะคะ 10 บวก 3 ช่องเล็กก็จะเป็น 13 นาทีนะคะ ดังนั้นจะเป็น 8 นาฬิกากับ 13 นาทีนะคะ เรามาดูข้อ 2 กันเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ข้อนี้ก็เป็นตอนกลางวันเหมือนกันนะคะ เข็มสั้นชี้ตรงเลข 12 นะคะ ก็คือ 12 นาฬิกาพอดีเนาะ 12 นาฬิกา แล้วเข็มยาวค่ะ ไป 1 ช่องใหญ่คือ 5 นะคะ แต่เขาเลยไปอีกช่องเล็กหนึ่งนะคะ ก็คือ5บวก1นะคะ ก็จะเป็น 6 นาทีนะคะ ก็จะเป็น 12 นาฬิกา 6 นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 รูปนี้เป็นรูปเวลากลางคืนนะคะ ดังนั้นเราจะบอกเวลาเป็นกลางคืนค่ะ เข็มสั้นนะคะ ชี้ระหว่างเลข 8 กับเลข 9 นะคะ เวลาบอกกลางคืนเราต้องไล่ไปอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้คือ 12 เนาะ ก็จะเป็น 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 อย่างนี้ค่ะ คือเข็มสั้นเขาอยู่ระหว่าง 20 กับ 21 นะคะ ก็คืออยู่ 20 แต่ยังไม่ถึง 21 นะคะ เราก็จะได้ว่าเป็น 20 นาฬิกาค่ะ ส่วนเข็มยาวนะคะ เข็มยาวเวลาเรานับช่องละ 5 นะคะ ซึ่งเราบอกแล้วว่าครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือ 30 นะคะ เพราะว่า รอบหนึ่งคือ 60 นาทีนะคะ ตรงนี้คือ 30 ค่ะ ก็ไล่ไปค่ะ 35 40 45 50 55 นะคะ แต่เขายาวไปอีก 1 ช่องเล็กนะคะ ก็คือ 55 บวก 1 ก็จะเป็น 56 นาทีนะคะ ข้อนี้เลยตอบ 20 นาฬิกากับ 56 นาทีค่ะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 เป็นเวลากลางวันนะคะ เข็มสั้นจะชี้ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 นะคะ ซึ่งถ้าเราจะบอกว่า 3 นาฬิกา 3 นาฬิกาเขาเป็นกลางคืนนะคะ ก็จะไม่ถูกใช่ไหม กลางวันก็จากตรงนี้คือ 12 นะคะ ก็คือตอนเที่ยงเนาะ ก็จะเป็น 13 14 15 และก็ 16 นะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 15 กับเลข 16 นะคะ ยังไม่ถึง 16 ดังนั้นเขาจะอยู่ที่ 15 นาฬิกานะคะ ส่วนนาทีค่ะ ตรงนี้คือ 30 นะคะ คือครึ่งหนึ่งก็นับไปค่ะ 35 40 45 นะคะ แต่ 45 ตรงนี้บวกไปอีก 1 2 ก็คือบวกอีก 2 ช่องเล็กก็จะเป็น 47 นะคะ ก็จะตอบอยู่ที่ 15 นาฬิกา 47 นาทีค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายของหน้านี้เป็นเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งเข็มสั้นจะอยู่เลข 11 กับเลข 12 นะคะ ถ้าเราจะบอกว่า 11 นาฬิกาเขาก็จะเป็นกลางวันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะบอกเวลาเป็นกลางคืนนะคะ ก็จะไล่ไปนะ 12 แล้วก็ 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 นะคะ อยู่ระหว่างเลข 23 กับ 24 ยังไม่ถึง 24 ก็จะเป็น 23 นาฬิกานะคะ กับอีกกี่นาทีคะ ตรงนี้คือ 30 นะคะ แต่เขาเพิ่มไปอีก 4 ช่องเล็กก็คือ 30 บวก 4 ก็จะได้เป็น 34 นาทีนะคะ ค่ะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้า 67 นะคะ เห็นหมดไหมคะ สวัสดีค่ะ